สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็จะพามาชมเพิ่นหยอดหอมครับพี่น้อง ผมก็ได้ถามเพิ่นเบิ่งแล้วนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นหยอดหอมนะครับพี่น้อง พอดีก่อนเลิกงานผ่านมาพอดี ที่ตรงนี้ก็เป็นหม่องที่ว่าผมมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ที่แรกที่ว่าระบบน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดระบบน้ำไว้นะครับพี่น้อง เฮ็ดระบบน้ำไว้นะครับ แบบนี้ครับ ท่อสปริงเกอร์นะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นจะปลูกอีหยังก็ยังบ่มั่นใจ แต่ตอนนี้เพิ่นปลูกหอมขาวครับพี่น้อง ปลูกหอมขาวนี่ครับ เดี๋ยวพามาชมกันครับพี่น้อง วิธีการปลูกของเพิ่นนะครับ มีสองคันครับพี่น้อง แต่ว่าคันนี้จะเงียบจักหน่อยครับพี่น้อง คันนี้รู้สึกว่าจะเงียบนะครับ รถคันนั้นจะดังแฮงครับพี่น้อง ผมก็บ่น่าจะพาพี่พาน้องไปชมคันนั้นครับ ดังแฮงอีหลีครับพี่น้อง ขนาดอยู่นี่เสียงดังแฮงเลยนะครับ สำหรับรถคันนั้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าตามที่ถามเพิ่น เพิ่นว่าคันนั้นจะหยอดหอมแต่ว่าหัวน้อยจักหน่อยนะครับ คนละเบอร์ครับพี่น้อง คันนี้จะหยอดอีกเบอร์หนึ่งนะครับ บ่ฮู้ว่าคันนั้นหยอดจักร่องนะครับ แต่ว่าคันนี้เพิ่นหยอดมาร่องหนึ่งครับพี่น้องนี่ ตามที่เบิ่งนะครับพี่น้องนี่ครับ จากที่ว่าดินเพิ่นเป็นก้อนใหญ่ๆครับพี่น้อง ที่ผมมาถ่ายพี่น้องเบิ่งทีแรกนะครับ ที่ดินเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ เพิ่นก็จะใช้รถครับพี่น้อง ใช้รถมาบดนะครับ มาบดหรือว่าทางนี้ก็จะเอิ้นว่ามักเจล่าครับพี่น้อง ให้มันเรียบครับพี่น้อง ให้มันเรียบให้เป็นร่องไผร่องมันแบบนี้ครับพี่น้อง ก่อนจะหยอดนะครับ นี่ครับ หดน้ำครับพี่น้อง หดน้ำใส่ก่อน หดน้ำใส่ก่อนให้มันเรียบแล้วก็มาหยอดครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตรงที่ว่าเพิ่นหยอดแล้วๆครับพี่น้องนี่ นี่ครับ หยอดแล้วๆก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะวางท่อน้ำไว้นะครับ ก็คือว่าต้องขยับออกนะครับ หยอดแล้วๆ ตอนนี้ก็ยังบ่แน่นอนว่าจะอยู่ร่องใดครับ เพิ่นต้องขยับอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง หยอดทางนี้แล้วๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนำกันครับพี่น้อง โอ้ คันนี้เงียบดีครับพี่น้อง คันนี้เงียบดีนะครับ ชมวิธีการหยอดหอมของเพิ่นครับพี่น้อง ครับ เครื่องหยอดหอมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผู้เบาทางไหนเนาะนี่เนาะ
คนเหนือครับ
เอาครับเองวะนี่ เอาอีกคนนึงไปใส่
สองคนนะครับ
ฮะ
มาสองคน
เอาตอนที่แรกก็เห็นผู้หนึงเทหอมกันอยู่
มีสองคนเนี่ยครับ
ว่า
อีกพวกนึงเป็นลูกนายจ้างครับ
โอ้เพิ่นเลยบ่เฮ็ดน้ำ โอ้ อันนี้เพิ่นเอาขึ้นไปได้บ่นะครับ โอ้เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อน นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งวิธีหยอดของเพิ่นครับสิประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ สามร่องนะครับพี่น้องหอมเนี่ยอยู่ในร่องหนึ่งนี่ นี่ครับหยอดจะลงแบบนี้ครับพี่น้องหอม เห็นบ่เนาะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มันอาจจะอยู่ในจังหน่อยพี่น้องบ่เห็นครับ หยอดทั้งหมดจักแถวนะครับ
หกครับ
โอ้หกแถวตอนนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่เนาะมันอยู่หอมลงครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ตัวนี้จะแทกครับพี่น้องข้างหน้าเนี่ย นี่ครับ โอ้บังเงาเจ้าของจังหน่อยนี่ครับข้างหน้าจะแทกครับพี่น้องแทกแล้วหอมก็จะล้นลงนี่ครับนี่ สังเกตบ้างครับพี่น้องหอมหัวขาวนะครับนี่ นี่ครับหอมเม็ดขาวๆจะล้นลงครับพี่น้อง โอ้ทีอยู่เนาะครับ ทียิบเลยครับพี่น้อง ล้นลงนี่แล้วล้อก็จะมีหน้าที่ปิดครับพี่น้อง ล้อเพิ่นก็จะมีหน้าที่นี่ครับล้ออย่างเนี่ยคือปิดดินครับพี่น้อง หกร่องถามเพิ่นนะครับเพิ่นหยอดหกร่องครับพี่น้อง นี่ครับทางนี้สามแล้วอยู่ทางหน้าเพิ่นจะหยอดตรงนี้ครับพี่น้องข้างหน้านี่จะหยอดช่วงนี้ครับข้างหน้านี่ครับ หกแถวครับพี่น้องหยอดหอม หยอดทีเนาะครับวันอยู่บ่ทีปะนี้ หกแถวตอนนี้ นี่ครับพี่น้องหอม นี่ฟงมาครับพี่น้องประมาณนี้ครับหอมเพิ่น นี่ครับ หอมหัวใหญ่นะครับ มันจะเป็นเบอร์เป็นเบอร์อยู่ครับตามที่ถามเพิ่น บางเบอร์ก็จะน้อยกว่านี้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ครับพี่น้องลองหัวร่องเพิ่นบ่ปิดพี่น้องป้านเฮีย นี่ครับหัวร่องนี่ครับหกร่องครับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6นี่ครับเพิ่นเฮียนะครับเพิ่นบ่ปิด เลาะหัวร่องพี่น้องดินจะบ่ถม ผมว่าหน้ารถเพิ่นอาจจะร้อยครับพี่น้อง หน้ารถร้อยแล้วบัดนี้ หน้ารถร้อยแล้วบัดนี้ตัวที่ว่าแถกดินเพิ่นก็เลยบ่ลงครับพี่น้อง นี่ครับ กลับรถครับพี่น้องกลับรถไปแล้ว น่าจะหยอดต่อครับพี่น้องบ่ว่าจะหยอดร่องไหนเพิ่นจะหยอดทีละร่องนะครับ น่าจะหยอดร่องนี้ครับพี่น้องร่องข้างกันนี่ครับ บ้านเพิ่นก็ทันสมัยนะครับพี่น้องปลูกหอมใส่รถหยอดเอาครับพี่น้อง แรงงานคนบ่หลายนะครับใส่รถหยอดเอา บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็จะใส่คน ปลูกหรือว่าคนดำหรือว่าวันอาจจะหลายคนจักหน่อยครับพี่น้องนี่บ้านเพิ่น คือว่าเครื่องไม้เครื่องมือจะทันสมัยกว่ากันจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ รถไถกับคันใหญ่นะครับสำหรับรถไถล้อเพิ่นก็จะ พอดีเลยพี่น้องพอดีกับร่องนี่ครับล้อเพิ่นให้สังเกตครับพี่น้องร่องล้อรถครับให้สังเกตเลยครับพี่น้อง มันจะพอดีกับร่องที่เพิ่นเฮ็ดไว้เลยนะครับคือมาตรฐานครับพี่น้อง มาตรฐานคือว่าล้อรถจะเข้าร่องนี่ปั๊บก็คือว่าจะตรงเป็นแนวไปตลอดเลยครับพี่น้องซ้ำกันเบิด สวนครับพี่น้องแต่ละร่องนะครับนี่ครับ จะลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้องวิธีการปลูกหอมแต่ว่าบ้านเฮาก็น่าจะมีอยู่ครับเครื่องปลูกหอม แต่ว่าผมบ่เคยเห็นครับพี่น้องอยู่บ้านเฮาเพราะว่าแถวบ้านผมบ่มีนะครับแถวอื่นมันอาจจะมีปลูก นี่ครับล้อตัวนี้ก็จะเลี้ยนน้ำร่องนี่ครับเบิ่ง ตัวนี้บ่ฮู้จะเห็นบ่ครับพี่น้องว่าบังเสียงหรือว่าจังได นี่ครับหอมมันจะขีบมาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้เป็นตัวขวาหอมมาครับพี่น้องขวามาหอดนี่เพิ่นก็จะมาเปิดออกมั้งผมว่านี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องคือเสียงคือบังแท้ ย้อนเสียงบ่นี่ครับ โอ้เพิ่นเป็นตัวหนีบมาเนาะ ขีบมาขีบมาบางอันก็หลุดคือกัน ก็ถือว่าทีเด้อครับพี่น้องนี่ ประมาณ5 เซน5 เซนถึง6 เซน ประมาณนี้ครับ ทีอยู่ครับพี่น้องทีอยู่ นี่ครับรูปแบบมันก็จะปล่อยครับพี่น้อง ทั้งหน้า3ทั้งหลัง3โอ้ตัวนี้หลุดครับพี่น้องอันนี้เพิ่นถุงมันหลุด เดี๋ยวเก็บถุงเพิ่นกันถุงคนปิว นี่ครับถุงปิว <laughs> นี่ครับทั้งหน้า3พี่น้องทั้งหน้า3ทั้งหลัง3ก็จะเป็น6แถวครับพี่น้องนี่ครับ โอ้บางอันก็คีบบ่ติดคือกันเนาะ บางอันก็หลุดก้อนพี่น้อง นี่ครับมันจะลงไปฮอดหันโอ้มันจะเป็นตัวขวาครับพี่น้องลงไปฮอดข้างล่าง ลงไปฮอดข้างล่างเลยจะเป็นตัวขวา นี่ครับไปเกาะต่ำตอนนั้นมันก็จะปล่อยหอมลงครับพี่น้องลนลงครับ ลนพอแลกพอแลกพอแลกลงครับพี่น้องนี่ครับ แต่ว่าหอมนี่จะไหลลงจากกันจะมากองนี่นี่ก่อนครับพี่น้องนี่ กองนี่นี่เพื่อที่จะตักขึ้นมาครับพี่น้องนี่ นี่ครับ กองแล้วก็จะตักขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับขีบมา ทั้งหน้า3ทั้งหลัง3ครับจะหยอดได้ร่องเดียวครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเติมหอมมันครับพี่น้อง นี่ครับถังหอม พอป่ะครับบัดนี้มื้อเนี่ย โอ้พอแล้วมื้ออื่นมาเฮ็ดต่อ โอ้นี่ครับเป็นพอแล้วสำหรับ จะเลิกงานแล้วครับพี่น้องสำหรับคันนี้นะครับ แต่ว่าคันนั้นใส่ล้มเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งคันนั้นจังหน่อย คัน แต่ว่าคันนั้นเนี่ยดังแฮงพี่น้อง โอ้ได้ถอยออกแล้วบัดเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เพิ่นพอแล้วเพิ่นเลิกงานเพิ่นฮอดเวลาเพิ่นแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งรถคันนั้นครับพี่น้องจะเข้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปชมรถคันนั้นจังหน่อยเพิ่นว่าจะเป็นคนละระบบครับพี่น้อง คันนั้นจะใส่ล้มมันจะดังแฮงครับคันนี้เป็นรุ่นโซครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับพี่น้องครับพุ่นละ คันพุ่นละครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมกันครับ นี่ครับพี่น้องคันนี้จะเสียงดังจังหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นคนบ้านเพิ่นครับพี่น้องคนขับ คันใหญ่คือกันครับคันนี้ โอ้เสียงดังแฮงพี่น้อง ระบบคล้ายๆกันสวัสดีครับผม โอ้พอได้ยินเสียงกันเนาะมันเสียงดัง <laughs> ครับ คือกันครับพี่น้องหยอดได้กันเดียวโอ้เสียงดังแฮงกันเนี่ย ครับ ฟ้ากันไปเบิ่งนิดหน่อยครับ โอ้รถคันนี้กระบะไง โอ้คันนี้เสียงดังแฮงนะครับ ระบบลม ไปก็จับนะครับพี่น้อง โอ้บ่เห็นหยังดอก โอ้ยพี่น้องเสียงดังแฮงครับคันนี้ เพิ่นก็จะหยอดเคลื่อนแล้วครับพี่น้องได้ร่องเดียวเคลื่อน แต่ว่าจะเร็วกว่าคันนั้นจักหน่อยครับพี่น้องจะไปได้เร็วกว่า คันนั้นนะครับแต่จะมีคนหนึ่งมันจะย่างเบิ่งพร้อมครับพี่น้องว่า มันเข้าดีบ่ดีนะครับมาเตะว่ามันกบบ่กบนะครับ นี่ครับ เสียงดังครับพี่น้องคันนี้แต่ว่าเป็นระบบลมนะครับแต่ว่าจะหยอดหัวใหญ่บ่ได้ครับพี่น้อง เป็นระบบลมจะเสียงดังแฮงครับพี่น้อง แต่ที่ประมาณนี้ครับสำหรับบรรยากาศครับพี่น้องที่ไร่หัวหอมนะครับหยอดหัวหอมครับพี่น้อง นะครับ มาจอดเติมหัวหอมครับพี่น้อง คันนี้ยังบ่เลิกนะครับ ยังไม่เลิกขึ้นว่าเฮ็ดต่อครับนี่ ครับ เติมหัวหอมต่อครับพี่น้องบ่เลิก <laughs> ฮะ ปลาเตี้ย ปลาบ่มีผมว่างก็บ่ได้เก็บแกงว่า <laughs> พากันเลิกงานฟ้าวๆมื้อเนี่ย มื้อนมาอยู่บ่มื้อน เดี๋ยวมื้อนมาเดี๋ยวถ้าเลิกตะเวนเดี๋ยวไปเก็บให้ หรือว่ามื้อนจะบ่มา เดี๋ยวมื้อนเก็บให้ สรุปแล้วบ่ได้เลิกกันบ่เนี่ย เติมตัวเติมหอมตัว ครับพี่น้องเพิ่นว่าป่าขอป่ามากินนะเด้อเพิ่นว่าผมกับฟ้าวๆเพิ่งจะมาพ้อกันครับพี่น้องเดี๋ยวก็มื้ออื่นพุ่นละครับค่อยจะขอมาให้เพิ่น ขอป่าขอไปเก็บบักม่วงมาให้เพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับฟ้าวๆพอดีมาพ้อเพิ่นก็เลยมาถ่ายมันก็จะเลิกงานแล้วครับพี่น้อง ก็น่าจะเป็นมื้ออื่นนะครับค่อยจะได้เอามาฝากเพิ่นครับสำหรับของฝากนะครับมื้อนี้ก็แค่ว่ามาถ่ายคลิปมาพ้อกันซื่อๆนะครับพี่น้องครับก็บ่มีหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ